สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมมีกิจกรรมดีๆจะมาบอกต่อ นั่นก็คือกิจกรรมกินเท่าไหร่จ่ายเท่านั้นตามน้ำหนัก ซึ่งกิจกรรมนี้นะครับจะจัดขึ้นเพียงวันเดียวเท่านั้น เน้นย้ำนะครับว่าวันเดียวเท่านั้น ใครไม่มาถือว่าพลาดสุดๆครับ พอเปิดประตูเข้ามานะครับ เราก็จะเจอกับที่ชั่งน้ำหนัก ให้เริ่มจากชั่งน้ำหนักก่อนกิน ได้เท่าไหร่ก็จดเอาไว้ พอชั่งเสร็จก็เดินเข้ามาในร้านสั่งอาหารกันเลย ต่อไปก็มาดูเมนูจากทางร้าน จะเมนูไหนก็สั่งได้ทั้งนั้น กินได้ไม่อั้น พอกินอิ่มกันแล้วก็มาชั่งน้ำหนักอีกรอบ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ ก่อนกินหนัก หกสิบห้า กิโลกรัม หลังกินเสร็จชั่งได้ หกสิบห้าจุดเจ็ด กิโลกรัม ก็เท่ากับว่าน้ำหนักขึ้นมา เจ็ด ขีด นับราคาขีดละ ห้าสิบ บาท รวมแล้ว เจ็ด ขีดก็จ่ายเพียงแค่ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น แต่ไม่ต้องเป็นกังวลไปนะครับ เพราะต่อให้น้ำหนักเพิ่มมากเท่าไหร่ ก็จ่ายสูงสุดไม่เกิน แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาท บอกเลยว่าโคตรคุ้ม กิจกรรมจัดขึ้นวันเดียววันที่ สิบเก้า สิงหาคม แล้วเจอกันที่ BNP Cuisine